สวัสดีค่ะ กระต่ายเงาจันทร์ขอแวะมาประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนิยายเรื่องทัณฑ์ลิขิตตอนนี้ ทางช่องเปิดให้จองในแบบรูปเล่มทำมือแล้วนะคะ ในราคาชุดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่งลงทะเบียน ซึ่งในชุดเนี่ยจะมีของแถมให้ด้วย คือที่คั่นหนังสือเป็นลักษณะของขนนกโลหะสีทองนะคะ และก็ที่คั่นรูปปก โปสการ์ดรูปปก และโปสการ์ดรูปไพ่ Six of Cups ซึ่งเป็นไพ่ใบสำคัญนะคะ ระหว่างพระนางของเรา เปิดให้จองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ เราจะจัดส่งหนังสือให้ภายในปลายเดือนกันยายน ท่านใดสนใจสั่งจองนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนสาย อีบุ๊ก นะคะ ทางเราน่าจะวางจำหน่ายนะคะ ได้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ อาจจะเป็นหลังวันที่ ยี่สิบ หน่อยนะคะ ส่วน audiobook ก็จะตามไปเช่นกันค่ะ อย่างไรทางกระต่ายเงาจันทร์และทีมงานขอฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใครพร้อมแล้ว ไปสนุกกับความแค้นของคุณชายธีรภพในทัณฑ์ลิขิตกันได้เลยค่ะ ทัณฑ์ลิขิตตอนที่สิบสาม แขนอัดแน่นด้วยมัดกล้าม ช้อนอุ้มหญิงสาวขึ้น จูบหวานถูกปล่อยให้ปากเป็นอิสระ ดวงตาสองคู่สบประสานสื่อสารเป็นภาษาเดียวกัน พี่จะไม่ยอม ให้ไหม ห่างตัวพี่อีก คุณชายธีรภพก้าวเต็มฝีเท้า พาหญิงบนแขนแกร่งเข้าไปยังอาคารด้านใน ดวงตาลอบส่งสัญญาณให้บอดี้การ์ดมือขวาที่หลบมุมจัดการปิดวัง ร่างละหงถูกอุ้มเดินผ่านโถงใหญ่กลางวังขึ้นบันได ไฟทั้งอาคารปิดมืด เหลือเพียงดาวไร้สลัวไม่กี่ดวงเท่านั้น จนสุดท้ายเขาวางเธอลงช้าๆ ภายในห้องส่วนตัวที่เธอเคยมาเมื่อครั้งก่อน ไฟในห้องถูกปิดลงเหลือเพียงแสงจันทร์สอดส่อง ผ่านชายผ้าม่านสีขาวเข้ามาเท่านั้น คุณชายธีรภพพิศมองดวงหน้าและกายงามในชุดแสนแพงที่เขาซื้อให้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอช่างน่าถวิลหาครอบครอง ไหมของพี่สวยมากเลย มือร้อนลูบไล้สัมผัสพวงแก้ม หมาป่าร้อยเล่ห์กำลังหยอกเย้าเหยื่อให้ตายใจ คางมนถูกเชยขึ้นรับจูบแผ่วอ่อนโยน ซิปชุดสวยถูกลูดลงไม่รีบร้อน นิ้วเรียวชายหนุ่มปลดสายชุดเส้นเล็กออกจากไหล่ ชุดสวยราคาหลักแสนตกลงกองกับพื้น หญิงสาวเหลือเพียงบาเซียและแพนตี้สีหวาน เธอรวบกอดตัวเองพลางก้มหน้างุด ใบหน้าร้อนเผา ดวงตาดำเข้มร้อนระอุ จ้องไปยังใบหน้าเล็กที่เก้อเขิน ในคอคุณชายธีรภพตอนนี้แห้งผากเป็นผง เมื่อสายตาไล่สำรวจเรือนกายงดงาม กายนี้มิใช่หรือที่เขาเคยโหยหาอยากครอบครองนักหนา ถอดให้พี่บ้างสิ เธอยืนตัวแข็ง สองแขนเรียวยังคงบดบังเนื้อทรวงงาม อย่ามาโกงพี่ คุณชายธีรภพดึงเธอแนบชิด จับมือบอบบางขึ้นมาปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตเม็ดบนออก ส่วนเสื้อนอกและเนคไทถูกถอดออกตั้งแต่ในสวน อาภรณ์ท่อนบนถูกปลดออกในที่สุด อกใจสั่นไหวเป็นผลให้เธอไม่กล้ามองหน้าชายหนุ่ม กระนั้นหญิงสาวรู้ดีว่าร่างกำยำของคุณชายธีรภพ ดุจเทพบุตรในนิยายกรีกโบราณ ไหม ไม่อยากมองพี่เหรอ เปล่าค่ะ อย่างนั้น มองพี่สิ ไหมฟ้าหันดวงหน้าเชื่องช้าสบตาคมแกร่ง มือบางของเธอถูกจับให้ลูบไล้ใบหน้าสากขาวจาง ลากเลื่อนลงมายังแผ่นอกแกร่ง เสียงลมหายใจชายหนุ่มเริ่มดังขึ้น เมื่อนิ้วเรียวเคลื่อนสัมผัสไปยังมัดกล้ามท้องแน่น ตากลมหลุบมองยังปลายนิ้วตน เมื่อรู้สึกถึงแผลเป็นที่หน้าท้องชายหนุ่ม พี่ธีร์ยังเจ็บแผลอยู่ไหมคะ เจ็บ พี่เจ็บทุกครั้ง ที่คิดถึงไหม และยิ่งเจ็บแสนสาหัส เมื่อคิดถึงสิ่งที่เธอทำไว้ แววตาหวานหรือน้ำตาแห่งความชอกช้ำสำนึกผิด คนตัวเล็กถูกช้อนอุ้มขึ้นอีกครั้ง เพียงไม่กี่ก้าวไหมฟ้าถูกวางลงบนฟูกที่นอนนุ่มหนาสีเทา เมื่อสงครามสวาทสงบ ความเก้อเขินแทรกเข้าสู่ใจหญิงสาวพลัน คุณชายธีรภพทิ้งตัวลงนอนยังด้านข้าง ใจทีแรกอยากลุกออกจากเตียงเสียด้วยซ้ำ แต่แล้วทำไมถึงรู้สึกอยากกกกอดคนตัวเล็กที่คุดคู้อยู่ใต้ผ้าห่มขึ้นมาเสียอย่างนั้น เพียงไม่นานเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของหญิงสาว บอกให้รู้ว่า บทรักทำเธอหมดแรงจนพลอยหลับ ชายหนุ่มไล่หลังมือไปที่เรือนผมงาม ลากเลื่อนไปยังพวงแก้มชมพูระเรื่อ หัวไหล่มน แผ่นหลังขาวนวลยองใยช่างนุ่มนิ่มไปทุกอนูสัมผัส พลันเจ้ากายแก่งก็กลับแข็งตึงขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ คุณชายวังนโรธถูกพิษไข้ปลุกอีกครั้ง เขายังอยากสนุก ยังอยากรับรสซ่านสวาทจากเธอต่อ ยังอยากย่ำยีเธอให้สาแก่ใจ ก่อนจะดึงนางฟ้าให้ตกลงมาสู่นรก ความสาวที่เธอเสียไปในคืนนี้ มันแค่เศษเสี้ยว เธอยังต้องสูญเสียมากกว่านี้ เหมือนกับที่เขาสูญเสีย ผ้าห่มหนาถูกถลกเหวี่ยงทิ้ง กายงามที่หลับไหลถูกผลักลงไปนอนใต้กายกำยำ ในคืนนี้ตราบใดแรงอยากในความใคร่ยังไม่หมด เขาจะให้เธอสนองจนกว่าจะพอใจ ไหมฟ้า เซ็กในคืนนี้มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น ต่อไปเธอจะต้องสนองเขามากกว่านี้อีกเยอะ จวนเวลาเกือบตีสี่หญิงสาวรู้สึกตัวตื่น เมื่อขยับความเจ็บระบมส่วนนั้นแล่นขึ้นจนหน้าเหยเก ภายในห้องมีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านเข้ามา เธอหันมองข้างกายมีเพียงความว่างเปล่า เขาหายไปไหนกัน พลันสายตาเห็นกระดาษ เอ สี่ หนึ่งปึกวางอยู่ บนหมอนชายหนุ่ม เปลือกตาหรี่ลงมองอย่างสงสัย ก่อนหันเปิดไฟหัวเตียง แล้วเอื้อมมือหยิบ เธอพินิจข้อมูลตัวเลขบนกระดาษ หัวคิ้วขมวดอย่างสนอกสนใจ นิ้วเรียวเปิดหน้าถัดไปและถัดไป ในใจตื่นตระหนกกับสิ่งในมือ ตัวเลขมหาศาล ในธุรกรรมถ่ายโอนเงิน หมุนเวียนเข้าออกซับซ้อน หากไม่เชี่ยวชาญพอ ไม่มีทางรู้ได้เลยว่า สุดท้ายเงินทั้งหมด หมุนออกไปแล้ว ไหลกลับเข้ามารวมกันในบัญชีที่ชื่อ ไหมฟ้าเกียรติเมธานนท์ ไม่จริง นนี่มันอะไรกัน แววตากระวนกระวายชัดเจน ทำไมเงินมากมายจึงมาอยู่ในชื่อของเธอได้ ความฉงนในสมองพยายามหาคำตอบแต่กลับยังไร้ผล ตอนนี้แม้อากาศในห้องเย็นสบายด้วยเครื่องปรับอากาศ หากเธอที่กำเอกสารแน่นนั้นกลับชุ่มไปด้วยเหงื่อ แล้วที่เอกสารปึกนี้มาอยู่บนเตียงนั่น หมายความว่า พิธี ชื่อชายหนุ่มถูกเอ่ยเมื่อสมองนึกได้ ครับ ไหม โคมไฟสูงข้างอาร์มแชร์ในความมืดถูกเปิดขึ้น แสงสลัวส่องลงมายังร่างสง่าในชุดคลุมสีเทา ท่วงท่าไขว่ห้างดังไม่ทุกข์ร้อน จ้องเขม็งดวงตาเย็นชามายังเธอ ตกใจเหรอ ที่โดนจับได้เร็วไปหน่อย ยังไม่ได้ทันได้ใช้เงินเลย พี่ธี เอกสารพวกนี้มันอะไรเหรอคะ ไม่ไม่ไม่เข้าใจ ร่างบางตัวสั่นขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ กันนั้นคำถามเธอ ก็ทำให้เขาสยะยิ้มเหี้ยมออกมา ยังต้องให้พี่พูดอีกเหรอ ไหมไม่ได้โง่นะ พี่รู้ น้ำเสียงเย็นเลียแฝงความขุ่น แต่วันนั้นยังทำให้เธอหวาดกลัว แต่แต่ไหมไม่เคยเห็นเอกสารและเงินพวกนี้ อย่างนั้นเหรอครับ ร่างสูงใหญ่ลุกจากอาร์มแชร์เดินผ่านความมืดมาหยุดยืนอยู่ที่ปลายเตียง แสงจันทร์ส่องกระทบเสี้ยวหน้าของชายหนุ่ม จนหญิงสาวเห็นถึงดวงตามาดร้ายเคียดแค้น ไหมฟ้าเกียรติเมธานนท์ ลูกสาวคนโตของนายกิติ ปัญญาประจักษ์ คุณชายธีรภพพูดพลางเดินเต็มฝีเท้าเชื่องช้าดังราชสีห์ มาตรงหน้าหญิงสาว มือหนาประคองใบหน้างามซีดเผือก ก่อนบีบแก้มนุ่มนั้นด้วยมือเดียว คนที่โกงเงินพ่อพี่ คนที่มันเป็นชู้กับแม่พี่ คนที่มัน ทำให้พ่อพี่ ต้องฆ่าตัวตาย พพี่ธีรู้ ใช่ พี่รู้ แต่ไหมนี่สิ ที่ไม่รู้ว่าพี่เนี่ยไม่ได้โง่ แม้คดีถูกปิด คนผิดได้รับโทษ หากแต่คุณชายธีรภพยังแคลงใจว่าเงินอีกเป็นร้อยล้านที่กิตติอ้างว่าถลุงหมดไปในลาสเวกัสยังมีเงื่อนงำ เขาจึงเจาะข้อมูลสืบค้นอย่างเงียบๆด้วยเชี่ยวชาญด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์และระบบการเงิน ในที่สุด เขาก็พบปลายทางของเงินทั้งหมด ต้องมีเรื่องเข้าใจอะไรผิดกันแน่ๆ ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะ เธอลนลานพยายามอธิบาย ยัง พี่ยังพูดไม่จบ อย่าแซ่สิครับ มันเสียมารยาท ชายหนุ่มโน้มตัววางแขนแก่งค่อมร่างบางเปลือยเปล่าใต้ผ้านวมบนเตียง หญิงสาวล่นตัวถอยหนี สิ่งที่พี่รู้สึกว่าโง่ที่สุดในชีวิตเนี่ย คือคิด ว่าผู้หญิงอย่างเธอ มันคือคนดี พี่ธี พี่ธีฟังไหมก่อน น้ำตาบนหน้าสวยไม่ซึมเข้าสู่หัวใจชายหนุ่มแม้แต่น้อย อยากให้ฟังว่าไหมไม่ได้ทำ ไหมไม่รู้เรื่อง ไหมขอโทษ <laughs> คำพูดพวกนี้ พี่เบื่อจะฟังแล้ว พี่ธีไม่เชื่อใช่ไหม ว่าไหมไม่ได้ทำน่ะ ดวงตาแข็งเย็นชานั่นอย่างไรล่ะคือคำตอบ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเงินทั้งหมดนี้มันเป็นชื่อไหม ไหมจะถอนมาคืนพี่ธีเอง คำของหญิงสาวทำเขานึกขันขึ้นในใจ มุมปากร้ายกาจกระตุกยก สมเพศความคิดตื้นๆนี่ รู้ไหม ว่าพ่อพี่ตายยังไง ไม่ไม่ไม่ ถัดจากห้องนี้ไป สุดทางเดิน เป็นห้องพ่อพี่ ท่านเป็นอัมพาตครึ่งตัว ดิ้นรนลากสังขาร มาเอาปืนที่อยู่ในตู้เซฟห้องทำงานสุดทางเดินของอีกฝั่ง เอากลับ ไปที่ห้องตัวเอง แล้วจ่อไปที่ขมับด้วยมือที่ไม่ถนัด จบชีวิตตัวเอง เพราะทนไม่ไหว ที่ท่านไม่ต่างจากผัก ทนไม่ไหว ที่ต้องกลายเป็นไอ้ง่อย รับไม่ได้ที่เพื่อนรัก สวมเขาให้มาเป็นสิบปี ในกลางดึกคืนนั้นชายหนุ่มได้ยินเสียงปืนดังลั่น เขาคือคนที่เห็นบิดาตนนอนจมกองเลือดบนพื้นเป็นคนแรก พี่ธี เธอคิดว่าสิ่งที่ทำไว้ มันจบง่ายแค่ถอนเงินมาคืนเองน่ะเหรอ หยาดน้ำตาหรือขอบตาอีกครั้ง เธอตาสว่างว่าตลอดเวลาที่คุณชายเลือดเย็นพยายามกลับมาสานสัมพันธ์นั้น มิได้อาลัยรักใคร่ แต่นี่มันคือการล้างแค้น ต่อจากนี้อนาคตของเธอคงไม่ต่างจากบิดา เรื่องทั้งหมด รวมถึงเรื่องคืนนี้ ที่พี่ธีทำกับไหม มันคือแค่เรื่องหลอกลวงอย่างนั้นเหรอคะ พรหมจรรย์อันมีค่าของเธอ เป็นเพียงเครื่องมือที่เขาเอามาขยี้เล่นเพื่อล้างแค้น แรงรู้สึกหวาดกลัวเข้ากุมจิตใจเฉียบพลัน คนตระกูลนี้ขึ้นชื่อความอำมหิตด้านชา โดยเฉพาะกับศัตรู ใช่ เซ็กกับเธอมันก็แค่ ทำให้หายอยาก เดี๋ยวนะ นี่เธอคิดจริงเหรอฮะ ว่าฉัน จะหลงผู้หญิงราคาถูกอย่างเธอ แล้วพี่ธีต้องการอะไร อืม ก็ไม่มีอะไรมาก พอดี ฉันต้องไปทำงานที่เกาะสักระยะนะ ที่นั่นขาดบ่าวลองมือลองตีนอยู่พอดี อสูรเหี้ยมไล้หลังมือไปยังต้นแขนนวลที่เผยพ้นผ้านวมหนา เขารู้สึกถึงความสั่นเทาของหญิงสาว แล้วก็ยังขาด คนคอยอ้าขาให้เอาทุกคืนอีกด้วย พี่ธี เธอแทบไม่เชื่อหูว่าจะได้ยินคำพูดโสโครกนี้จากปากคนตรงหน้า ถ้าพี่ธีคิดว่าไหมผิดจริง ก็เอาตำรวจมาลากคอไหมเข้าตาราง เหมือนกับพ่อไปสิคะ ทุกอย่างมันจะได้จบ นาทีนี้กฎหมายเท่านั้นที่จะคุ้มครองเธอได้ แน่ว่าหลักฐานเอกสารทั้งหมดเธอคงดิ้นไม่หลุด ใช้กฎหมายขั้นตอนมันเยอะไป หรือถ้าจะรอให้เวรกรรมมันสนองคนอย่างเธอเนี่ย มันนานไป ฉันก็สนองเธอได้ รับรองว่าถึงใจกว่าเยอะ ไหมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เธอมีสิทธิ์ต่อรองด้วยเหรอ ไหมฟ้า พี่ธี ก็ไม่มีสิทธิ์บังคับไหมเหมือนกัน <laughs> ลืมไปหรือเปล่า ว่าตอนนี้ แก้ผ้าอยู่บนเตียงใคร เมื่อคืนเอาอยู่กับใคร แล้วเนี่ยมันวังใคร อย่างเธอจะทำอะไรฉันได้ฮะ ดวงตาและสีหน้าเหยียดหยันปรากฏชัด ชายหนุ่มสุภาพตอนนี้ดังถูกผีห่าซาตานเข้าครอบทั้งร่าง ไม่ว่ายังไง ไหมก็จะไม่มีทางไปกับพี่ธี หลีกไปค่ะ ไหมจะกลับบ้าน กล้ามากไหมฟ้า แต่เธอกล้ากับคนผิดแล้ว เธอจะรับผิดชอบทั้งหมดนี่คนเดียว หรือ ต้องให้ทั้งน้องทั้งยายเธอ มารับผิดชอบด้วยดีล่ะ อสูรร้ายเริ่มบีบเธอช้าๆ พี่ธีหมายความว่ายังไง คิดสิไหมฟ้า ว่าตระกูลฉันทำอะไรได้บ้าง ไม่ใช่แค่เธอหรอกนะที่จะเข้าไปกินข้าวแดงในคุก คราวนี้ ได้เป็นอีขี้คุกยกครัวแน่ ดวงตาสิ้นหวังมองไปไม่ละ เขาไม่ใช่คุณชายธีรภพที่เธอเคยรู้จัก แอม หรือว่า ให้เหลือน้องสาวคนสวยเอาไว้นอกคุกดีนะ เผื่อฉันเหงา จะได้หิ้ว มาให้บำเลอเล่น พี่ธีร์ อย่าทำอะไรแพรนะ เธอรีบสวนทันควัน เจียมและแพรชมพูคือหัวใจของเธอ ชายร้ายกาจรู้จุดอ่อนเธอดี คุณชายธีรภพ ผลักออกจากเธอหันไปหยิบชุดเสื้อผ้าที่พับวางอยู่ไม่ไกล ก่อนโยนลงไปบนเตียง อีกสองชั่วโมงต้องไปกันแล้ว ไม่ไม่ไปตอนนี้ไม่ได้ ไม่ต้องกลับไปบอกแพรกับยายก่อน แล้วไหนจะข้าวของเธออีก แต่นั่นมันใช่ปัญหาของคนอย่างเขาที่ไหนกัน ถ้าเลยสองชั่วโมงนี้ไป เธอจะได้ไปพร้อมกับ รถคนงานก่อสร้าง แต่กว่าจะไปถึงเกาะก็คง สายตาชายหนุ่มกวาดมองเลือนร่างในผ้าห่มก่อนจะว่าต่อ มีผัวเพิ่มอีกหลายคนเลย ไหมฟ้ากัดปากตัวเองแน่น เขาไม่หลงเหลือทางเลือกให้เธอ หญิงสาวหยิบผ้าเช็ดตัว ในกองผ้ามาห่อร่าง รวบหยิบเสื้อผ้าเอาไว้ แล้วเดินตัวช้าหายเข้าไปในห้องน้ำ